สวัสดีครับ BMAT หนึ่ง Critical Thinking นะครับ เราอยู่กันที่หัวข้อที่ หก แล้วนะครับ วันนี้นะจะเป็นหัวข้อที่ชื่อว่า Parallel Reasoning นะครับ หัวข้อนี้นับว่าเป็นหัวข้อที่ง่ายที่สุดเลยในบรรดาทั้งหมด เจ็ด หัวข้อนะครับ แล้วก็มันเริ่มจะมีเยอะนะครับในปีหลังๆ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยนะมันมีน้อยหรือว่าแทบจะไม่มีนะครับ แต่ว่าปีหลังๆเนี่ยก็คือ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ อ่า สองพันยี่สิบ นะครับ ไม่มี สองพันสิบเก้า แล้วก็ sample A sample B เนี่ยนะครับ แล้วก็น่าจะ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะนะครับ ที่มันมีมาเยอะ คราวนี้มันมีเยอะนะครับ แล้วก็มันก็ง่ายด้วย เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้นะครับ พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาด อ่ะ นะครับ Parallel reasoning เนาะนะครับ parallel ก็แปลว่าเส้นขนานใช่ไหมนะครับ reasoning ก็แปลว่าเหตุผล เพราะฉะนั้นถ้าแปลรวมกัน parallel reasoning ก็คือการให้เหตุผลที่มันคล้ายๆกันนะครับคำว่าขนานคือไปในทางเดียวกันคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือนะครับเราจะต้องหาประโยคนะครับหรือว่า choice เนี่ยที่มีความเป็นเหตุเป็นผลนะครับ เหมือนหรือคล้ายคลึงนะครับกับประโยคที่กำหนดให้อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือ key นะครับ คือมันจะเหมือนหรือว่าคล้ายคลึงกับประโยคที่กำหนดให้ คราวนี้พอมันเป็นเรื่อง reasoning เนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นเกี่ยวกับ logic ใช่ไหมครับ logic ก็คือการเป็นเหตุเป็นผล จะมีลักษณะนะนะครับคล้ายๆกับวิชาตรรกศาสตร์ ที่เราเรียนกันมาในคณิตศาสตร์มปลายนะครับซึ่งในตรรกศาสตร์มันก็จะมี P แล้ว Q P และ Q P หรือ Q อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราพอยังจำกันได้ เราสามารถประยุกต์เอาความรู้ตรงนั้นเนี่ยนะครับมาใช้ในเรื่องนี้ได้ แต่ว่าอย่าไปนึกว่ามันจะต้องลึกเหมือนคณิตศาสตร์อันนั้นนะนะครับเราเอาใช้แบบพื้นๆก็พอนะครับแล้วเราก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายเช่นยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าประโยคเนาะเขาบอกว่า you can only take the practical driving test after passing the theory test ครับอันนี้คือประโยคอันแรกที่เขาให้มา สังเกตดูมันมีสองส่วนใช่ไหมนะครับส่วนแรกอาจารย์ไฮไลท์เป็นสีเหลืองไว้ก่อนนะครับบอกว่าคุณสามารถที่จะทำแบบทดสอบปฏิบัติเนี่ยนะครับหรือในที่นี้เขาพูดถึงการขับรถใช่ไหมนะครับคุณสามารถสอบขับรถเนี่ยสอบขับจริงๆเนี่ยนะครับได้ก็ต่อเมื่อนะครับ you pass เนี่ยครับ after ใช่ไหมครับ passing the theory test เห็นไหมมันมีสองส่วนนะนะครับคุณจะต้องสอบทฤษฎีให้ผ่านก่อนก็คือสอบข้อเขียนคุณถึงจะไปสอบปฏิบัติในการขับรถได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาจารย์ให้เป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์เหมือนวิชาตรรกศาสตร์นะประโยคนี้นะครับอาจารย์ให้เป็นตัว P นะครับแล้วก็ passing the theory test เนี่ยอาจารย์ให้เป็นตัว Q อ่าเขียนคู่กันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมี P กับ Q อยู่ตรงนี้อยู่คราวนี้เขาบอกว่าเราลองดูซิว่าการให้เหตุผลของมันเนี่ยนะครับเหมือนกับอันข้างล่างหรือเปล่าอ่าอันข้างล่างนะประโยคข้างล่างเขาบอกว่า you have failed the theory test นะนะครับสังเกตดูนะนะครับเขาพูดถึง theory test ก็คืออาจารย์ไฮไลท์เป็นสีเขียว นะมันจะเหมือนกับสีเขียวข้างบนเลยนะครับมันเป็น theory test เหมือนกันก็คือสอบข้อเขียนเหมือนกัน คราวนี้มันก็จะมีคำเชื่อมที่เขียนว่า so นะครับ so ก็คือดังนั้นเนาะนะครับ so you cannot take your practical test นะครับ ก็ลากเส้นนี้มา คราวนี้สังเกตว่ามันจะนะครับเขียวคู่กับเขียว theory test คือสอบทฤษฎี สอบข้อเขียน แล้วก็เหลืองคู่กับเหลืองนะครับ จะเป็นสอบอาภาคปฏิบัติ แต่ว่าลักษณะการใช้นะครับประโยคเนี่ยมันต่างกัน อันบนเนี่ยนะมันจะเป็นลักษณะประโยคที่เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นประโยคปฏิเสธนะเป็นประโยคเหมือนกับประโยคปกติเลย เช่น you can only take นะก็เป็นประโยคปกติ passing นะ you pass the theory test ก็ประโยคปกติ คราวนี้ถ้าเกิดเป็นด้านล่างใช่ไหมครับ you have failed นะครับ you have failed ก็คือคุณสอบไม่ผ่านเนาะด้านบนเนี่ยมันเป็นสอบผ่าน ด้านล่างคือสอบไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวกลับกันนะถ้ายังจำสัญลักษณ์ได้เขาเรียกว่าตัว not นะครับ not ที่แปลว่าไม่นี่แหละ หรือว่าถ้าเป็นภาษาคณิตศาสตร์เขาเรียกว่า negation ก็คือ negative นั่นเองคือในในทิศทางที่มันตรงกันข้ามนะเป็นประโยคปฏิเสธนะครับส่วนสีเหลืองเนาะข้างล่าง you cannot นะครับ take your practical test ด้านบนใช่ไหม you can นะครับนะครับ you can take practical test ด้านล่างก็คือ you cannot take ก็คือต้องตรงกันข้ามก็เป็นตัวนี้อ่านะครับแต่การเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยมันเหมือนกันใช่ไหมเขาพยายามจะสื่อว่าคุณต้องสอบข้อเขียนให้ผ่านคุณถึงจะได้สอบปฏิบัตินะครับก็คือข้างบนตรงนี้ก็เหมือนกันก็ในเมื่อคุณสอบข้อเขียนไม่ผ่านคุณก็เลยไม่ได้สอบปฏิบัตินั่นเองนะครับอันเนี้ยเขาเรียกว่า parallel reasoning ก็คือนะครับเหตุผลที่มันเหมือนเหมือนกันนะครับแต่แค่เขียนอยู่ในรูปอีกประโยคอีกแบบหนึ่งคราวนี้เราจะใช้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยอาจารย์ขอเรียกมันว่าคือ symbol แล้วกันนะตรงเนี้ยนะครับเราใช้ symbol นะตรงนี้นะนะครับมันก็คือ symbol ก็คือใช้สัญลักษณ์ในการทำโจทย์นะครับแล้วก็รวมกับนะครับ negation ก็คือการใช้ประโยคให้มันเป็นรูปปฏิเสธนะครับในการทำโจทย์ประเภทนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างกันนะครับว่าว่าว่ามันใช้ยังไงอ๋อลืมนะครับเดี๋ยวมีคอมเมนต์เพิ่มเติมก่อนก่อนดูตัวอย่างคราวนี้นะครับอาจารย์เขียนว่าคำเชื่อมเนี่ยมีความสำคัญบางครั้งจะช่วยบอก negation ของประโยคคำเชื่อมหมายความว่าตัวไหนก็ไอตัวนี้แหละเนี่ยนะครับ after หรือ so เนี่ยนะครับหรือบางทีมันอาจจะมีคำเชื่อมอื่นๆเช่น while whereas เนี่ยคำเชื่อมพวกนี้นะครับที่จะเอาไว้ดูว่าประโยคตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นอ่าเป็น negation ของมันหรือเป็นปกติของมันเนาะเพราะฉะนั้นคำเชื่อมนะครับมีความสำคัญเราจะต้องควรจะรู้ความความความหมายของคำเชื่อมทุกอันเลยนะครับคำเชื่อมส่วนจะเป็นที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรล่ะ preposition ใช่ไหมนะครับถัดมาคำเชื่อมที่บอกเวลานะครับบอกเวลาหมายถึงยังไงบอกเวลาว่าอันนี้เกิดก่อนหลังอันนี้เกิดก่อนอันนี้เกิดหลังเนี่ยนะครับไม่ได้มีความสำคัญมากนักอ่านี่เน้นไปตรงนี้นะนะครับไม่ได้มีความสำคัญมากนักคำเชื่อมที่บอกเวลา เพราะฉะนั้นนะครับเราไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะอันนี้มันต้องมาก่อนไหมมาหลังไหม มาก่อนหลังยังไง เช่น after ใช่ไหมครับ เนี่ยมีคำว่า after เช่น A after B ก็คือ A จะเกิดหลัง B ใช่ไหมครับ หรือว่า B แล้วก็ then นะครับ A อย่างเงี้ยก็คือ B แล้วก็เกิดก่อน A เนี่ยนะครับ พวกเนี้ยพวก after พวก then เนี่ยนะครับ มันไม่ได้จำเป็นต้องคิดลึกขนาดนั้นเวลาเราทำข้อสอบ ก็คือไม่ต้องดูว่า เอ๊ะ ประโยค A มันเกิดก่อน B แล้วพอกลับกัน B ต้องเกิดก่อน A ไหมอะไรเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ต้องคิดลึกขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเขียนคำว่าไม่ได้มีความสำคัญมากนักละกันนะครับ เช่นพวก after พวก then พวกนี้นะครับ คราวนี้ คันอันถัดมาใช้ symbol หรือ negation นะครับ symbol ก็คือ P Q R S T อะไรพวกนี้นะครับ ที่เราตั้งขึ้นมา แล้วก็ negation ของมันอย่าง negation ก็คือพวก not เนี่ย not P not Q เนี่ยนะครับ เพียงอย่างเดียวเลย จะสามารถทำข้อสอบประเภทนี้นะครับ ได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเราเจอมัน สิบ ข้อเนี่ย เราทำได้ แปดถึงเก้า ข้อเลย นะครับ เพราะฉะนั้น key นี้สำคัญเลยนะนะครับ ขอแค่ใช้ symbol เป็น แล้วก็ใช้ negation เป็นนะครับ จะทำข้อสอบได้เลย สุดท้ายนะครับ เราจะต้องรู้นะครับคำว่าจำเป็นจะต้องรู้เนี่ย คือรู้ในภาษาอังกฤษ นะครับ คือเราอ่านประโยคเนี่ย เราต้องรู้ว่าประโยคนี้ต้องการจะบอกว่าเป็นประโยคปกติ ก็คือจะแทนด้วยสัญลักษณ์ P ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ Q เนี่ยหรือ R ไปเรื่อยๆ กับเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นประโยคตรงกันข้ามของมันหรือปฏิเสธของมัน มันก็จะกลายเป็นพวก not P ใช่ไหมครับ not Q แล้วก็ not R อ่าเราต้องเราต้องอ่านประโยคปุ๊บเราต้องรู้ว่าเอ้ยนี่มันคือส่วนกลับของอันเมื่อกี้นะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรารู้มันก็จะง่ายในการทำโจทย์ประเภทนี้ เดี๋ยวพอเห็นตัวอย่างจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ลองดูตัวอย่างเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นข้อสอบจริงเลยนะครับ ข้อสอบจริงปีน่าจะเรียกว่าล่าสุดเลยนะครับล่าล่าสุดเลยปี สองพันยี่สิบ นะครับ ประโยคเนี่ยนะครับประโยคคำถามเขาจะขึ้นมาก่อนเลย Which one of the following most closely parallel the reasoning อ่าเนี่ยเราเจอ keyword แล้วนะครับ มีคำว่า parallel เลยนะครับ แล้วก็มีคำว่า reasoning เลย Used in the following argument ก็คือจะมีโจทย์มาให้อย่างนี้ แล้วก็ถามว่าข้อ A ข้อ B ข้อ C ข้อ D เนี่ยนะครับ ข้อไหนที่มันมี reasoning ที่ parallel กับประโยคที่กำหนดให้ นะครับ คราวนี้พอดีอาจารย์ทำเห็นว่าในแต่ละหน้าเนี่ยจะเป็นในแต่ละ choice เพราะต้องการพื้นที่ในการเขียนอธิบายนิดนึง นะแล้วในในชีตแบบฝึกหัดที่อาจารย์รวบรวบรวมไว้ให้เนี่ยก็จะทำแบบนี้คือเพิ่มพื้นที่ให้มากขึ้นกว่าเดิม ไม่เหมือนปีอื่นๆ เพราะปีอื่นๆคือมันไม่จำเป็นต้องเขียนสัญลักษณ์อะไรมากมายใช่ไหมมันแค่อ่านนะครับแล้วเราก็รู้ว่าประโยคมันต้องการจะสื่อว่าอะไร แต่อันเนี้ยนะครับต้องมีพื้นที่เขียนสัญลักษณ์ก็เลยทำให้มันดูกว้างขึ้น อ่ะนะครับอันแรกเลย อันนี้เนาะประโยคเนี้ยคือประโยคที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้เลย You can only take the practical driving test อ่าสมมติอาจารย์ไฮไลท์ให้ดูนะครับปื๊ดมา After เนาะนะครับ after วงไว้ passing the theory test แล้วก็ you have failed the theory test ก็เป็นสีเขียวใช่ไหมนะครับ แล้วก็ so you cannot take the practical test อ่า สังเกตนะเหลืองเหลืองจับคู่กัน แล้วก็เขียวเขียวก็คือจับคู่กัน คราวนี้วิธีการทำโจทย์ก็คือเราเขียนสัญลักษณ์นะครับ ตอนสอบเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปลากเส้นอะไรให้มันเสียเวลาครับเราเขียนสัญลักษณ์อย่างรวดเร็ว เช่นอาจารย์ก็จะเขียนว่าอ่ะโอเคนะครับ อันนี้คือ P อันนี้คือ Q เพราะฉะนั้นอันนี้คือ not Q ใช่ไหมนะครับ ตรงกันข้ามกับ Q แล้วก็ตรงนี้ก็คือ not P เพราะนั้นเราต้องการจะหาประโยคนะครับที่มี pattern คล้ายๆแบบนี้เลยก็คือ พี คิว แล้วก็ not Q not P นะมันจะเรียงมันจะเรียงอย่างนี้จริงๆเลยนะนะครับ พี คิว แล้วก็ not Q เนี่ยนะครับแล้วก็ not P อ่านะครับมันอาจจะสลับกันได้บ้างแต่ส่วนใหญ่มันจะเรียงตามแบบนี้เป๊ะๆเลยก็คือไล่ประโยคไปเลยเจอตัวอะไรเป็นตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่นะครับมันจะช่วยทำให้เราทำได้อ่ะเพราะนั้น นะครับอาจารย์ขอ copy ตรงนี้เอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้อันเนี้ยนะครับในทุกๆหน้าอ่า copy ไว้ก่อนนะลองดู choice A นะครับ choice A เขาบอกว่าขอขอใช้สัญลักษณ์เหมือนเดิม you need to live นะครับ you need to have lived in the U K for five years to become a citizen เพราะฉะนั้นประโยคแรกเลยคือคุณนะครับคุณจะต้องอยู่ในอังกฤษห้าปีนะครับ to นะครับ to become เนี่ยนะครับก็ใช้คำว่าอ่าเป็นตัวเชื่อมนะตัวเชื่อมประโยคที่สองก็คือ to become a citizen นะเพราะนั้นมันมีสองประโยคเนาะนะครับ you need to live for five years นี่คือประโยคแรกอันที่สองคือ you will become a citizen นี่คืออันที่สองอ่ะถัดมา you have lived in the U K for five years เห็นไหม live กับ live เหมือนกันก็เป็นสีเหลืองนะครับ so เนี่ยมีคำเชื่อมนะครับ so you will be not refused อ่านะครับใช้สี so you will not be refused citizenship คราวนี้อ่ะลองใส่ symbol นะครับลองใส่ symbol ให้การที่เราอยู่ในอังกฤษเนี่ยเป็น P การที่เราเป็น citizen เนี่ยก็จะเป็น Q ใช่ไหมอ่าดูเหมือนเหมือนอ่ะโอเคนี่ก็ พี คิว นี่ก็ พี คิว นะครับแต่พอดูประโยคถัดมา you have lived in the U K for five years อันนี้ก็เป็นประโยคปกติไม่ใช่เป็นประโยค negate ใช่ไหมครับก็เป็น P เหมือนเดิมสังเกตดูนะเหลืองบนกับเหลืองล่างมันเหมือนกันนะนะครับก็คือ P กับ P เหมือนกันส่วนสีเขียวอันหลัง you will not be refused นะครับคำว่า you will be refused ก่อนสมมติไม่มี not นะ you will be refused คือคุณไม่ได้รับ citizenship ก็คือไม่ได้เป็น citizen แต่พอมันมีเขียนบอกว่า you will not be refused ก็คือคุณได้รับนะครับคุณไม่ได้ถูกปฏิเสธอ่ะมันเป็นปฏิเสธซ้อนปฏิเสธใช่ไหมคุณไม่ได้ถูกปฏิเสธการเป็น citizen เป็น citizenship ก็คือคุณได้ citizenship นั่นเองเพราะฉะนั้นมันคือ Q ตัวเดิม ใช่ไหมครับเนี่ยถ้าเกิดจะเขียนขยายนะจริงๆมันคือ not ใช่ไหมครับแล้วก็ not Q นี่มันก็เลยกลายเป็น Q นี่ไงนะครับ not นี่คือคำว่า not นี่ส่วน not Q ก็คือ refuse citizenship เนาะก็คือปฏิเสธการเป็นพลเมืองและก็ไม่ถูกปฏิเสธการเป็นพลเมืองก็เลยจะกลายเป็นได้รับพลเมืองนั่นเอง นะครับอันนี้แหละคือที่อาจารย์จะพยายามจะสื่อว่าเราจะต้องอ่านประโยคแล้วรู้ว่ามันเป็นนะครับ negation หรือเป็นประโยคปกติ คราวนี้เราดู pattern เห็นไหมมันก็ไม่ใช่แบบที่เราต้องการเพราะว่าอันข้างบนเป็น พี คิว นะครับแล้วก็ not Q not P ส่วนอันนี้เป็น พี คิว แล้วก็ พี คิว นะครับมันเพราะฉะนั้น pattern มันไม่เหมือนกันมันไม่ parallel reasoning กันก็ก็ไม่ใช่นะครับมันข้อ A ก็คือผิด นะครับไม่ใช่ข้อ A อ่ะเห็นไหมเนี่ยดูอย่างเงี้ยมันไม่ยากใช่ไหมนะครับแล้วเราก็ทำเร็วๆปุ๊บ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 ไป choice A B C D E F อ่า A B C D E ห้า choice เราก็จะตอบได้เลยนะครับอ่ะลองดูอันที่สอง copy อันอันเดิมมาก่อนนะ นะครับจะได้ ปุ๊บอ่านะครับ อันนี้ข้อ B นะครับดูข้อ B ใช้สีเดิม People who are good at mathematics are likely to be good at music เพราะฉะนั้นอันแรกนะครับ people who are good at math นะนะครับอันที่สองก็คือ good good at music อ่าเขียนแค่นี้ก็พอ เขาบอกคนที่คณิตศาสตร์เก่งก็จะเก่งดนตรีด้วย แล้วก็อันข้างล่างนะครับ you are good at mathematics เพราะฉะนั้นนี้ก็คือสีเหลืองใช่ไหม นะครับ so นะครับ so มีคำว่า so เนาะนะครับ so you should นะครับ learn how to play a musical instrument อ่าสังเกตว่าไอ้ประโยคสุดท้ายเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกับสีเขียวนะ เพราะว่าสีเขียวนี่คือคุณเก่ง อ่าดนตรีแต่ไอ้ตรงประโยคสุดท้ายเนี่ยบอกว่าคุณควรจะฝึกเล่นดนตรีนะครับคือคือมันมันดูหลุดออกไปมันไม่ได้บอกว่าคุณเก่งดนตรีไม่เหมือนกับอันสีเหลืองใช่ไหมสีเหลืองสองอันมันแมทช์กันเพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์ใส่เป็นอีกสีหนึ่ง นะครับ ซึ่งพอเป็นอีกสีหนึ่งเนี่ยนะครับยังไงมันก็ผิดเพราะว่ามันเป็นการอ้างประโยคที่ที่ไม่ได้สอดคล้องกับ pattern เดิมก็คือถ้าอาจารย์ให้นะตรงนี้เป็น P นะครับตรงนี้เป็น Q เนาะ good at math เป็น P good at music เป็น Q เพราะฉะนั้นข้างล่าง you good at math ก็ P เหมือนเดิม แต่เขาบอกว่า so you should learn to play musical instrument อันเนี้ยมันไม่เกี่ยวใช่ไหมนะมันไม่ใช่เป็น Q นะ นะครับหรือมันก็ไม่ใช่ not Q ด้วย นะครับเขาไม่ได้บอกว่าคุณไม่เก่งแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าคุณเก่งเขาบอกแค่ว่าคุณควรจะเรียนเพราะนั้นข้อนี้คือพอมันไม่เกี่ยวปุ๊บมันก็คือผิดเลยใช่ไหม pattern ก็ผิด หรือจะดูแค่ตรงนี้นะครับ P กับ P ก็ผิดแหละเพราะว่าเราควรจะเห็น P กับ not P อ่า ผ่านใช่ไหมข้อ B ก็ก็ก็ง่ายใช่ไหมครับอันนี้ข้อ C เหมือนเดิมอาจารย์ขอแปะนี่เหมือนเดิมก่อน อ่านะครับ ข้อ C pacifist นะครับ refuse to fight in war or join army นะ pacifist นี่แปลว่าอ่าอ่าผู้คนที่รักสงบนะครับ สมมติอาจารย์เขียนเพิ่มตรงนี้นะครับ นี่คือรักสงบ อันนี้เป็น noun นะนะครับ ไม่ใช่ verb ก็คือคนที่รักสงบนะครับ pacifist refuse to fight in war or join army คราวนี้อ่านให้จบก่อน You refuse to fight in war or join army, so you are a pacifist นะครับอ่ะอันนี้อันแรกนะครับ สีเหลือง pacifist เฉยๆ ก็คือมัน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 ไม่ได้บอกว่าว่า pacifist ต้องทำอะไร บอกแค่ว่าเออ pacifist เนี่ยนะครับ if you are pacifist แล้วก็บอกว่า pacifist เนี่ยนะครับ refuse to jo to fight นะครับ in war or join army อ่าอันนี้คืออันที่สองคราวนี้ข้างล่างเขาบอกว่า you refuse to fight in war or join army ก็เป็นอันนี้เลยนะครับ แล้วก็มีคำเชื่อมว่า so นะครับ you are a pacifist อ่าสังเกตนะ pacifist ก็อยู่กับ pacifist ใช่ไหมครับ แล้วก็ refuse to fight กับ refuse to fight ก็อยู่ด้วยกัน อันนี้ถ้าเกิดอาจารย์เขียนเป็น negation เหมือนเดิมนะ pacifist นี่ P ใช่ไหม refuse to join นี่ให้เป็น Q นะครับ สังเกตสังเกตมันเป็นประโยคปฏิเสธก็จริงก็คือไม่เนี่ยเราไม่ร่วม แต่ว่าอาจารย์ให้เป็น Q ก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดคุณ join ใช่ไหมถ้าเกิดคุณอยากจะไปรบเนี่ยนะครับคุณก็เป็น not Q ไป อันนี้คือคุณไม่อยากไปรบก็ก็คือเป็น Q ข้างล่างนะครับ คุณไม่ก็ยังไม่อยากไปรบอยู่ ก็เป็น Q เหมือนเดิม แล้วก็ you are a pacifist ก็คือเป็นเป็น P เหมือนเดิม ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้ก็ pacifist อันนี้ก็ you are pacifist ก็คือมันเป็นประโยคบอกเล่าปกติเหมือนกัน เพราะนั้นนะครับ pattern ก็คือไม่ใช่ ข้างบน P Q not Q not P ข้างล่างเป็น P Q Q P นะครับก็ก็ยังไม่ใช่ไม่ใช่คำตอบที่ถูกอ่ะถัดมานะครับ ถัดมาปื๊ดมาเหมือนเดิม เอ๊ะไหนนี่ตรงนี้ อ่าโอเคนะครับ ข้อ D เขาบอกว่า to enter China you need a visa ถ้าจะเข้านะครับประเทศจีนคุณต้องมีวีซ่า You don't have a visa, so you cannot enter China คุณไม่มีวีซ่า คุณก็เลยเข้าประเทศจีนไม่ได้นะครับ ซึ่งอ่านดูแล้วเนี่ยมันมันเหมือนกับประโยคข้างบนเลยนะครับ แต่ว่าอาจารย์จะเขียนให้ดูว่าสัญลักษณ์หรือ symbol เนี่ยนะครับกับ negation ของมันเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลย ก็คือ to enter China ใช่ไหมครับ หรือว่าก็คือ enter China เนี่ยแหละนะอ่ะนะครับ enter China you need a visa ข้างล่างก็ you don't have a visa สีเหมือนกัน แล้วก็ so นะครับ so วงไว้ You cannot enter China อ่าใช้สีเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ว่า symbol ไม่เหมือนกัน อันบน enter ใช่ไหมอ่ะเข้าประเทศจีนได้ให้เป็น P คุณต้องมีวีซ่าให้เป็น Q นะครับหรือคุณมีวีซ่าเป็น Q ข้างล่างคุณไม่มีวีซ่าก็เลยเป็น not Q นี่ไง แล้วก็ so ใช่ไหมครับ you cannot enter China ถ้าข้างบน enter คือ P ก็คือเข้าได้ ข้างล่างคือคุณเข้าไม่ได้ ก็ต้องตรงกันข้ามก็คือเป็น not P นะครับ เป๊ะเลยใช่ไหมเนี่ยเรียงประโยคเป๊ะๆเลย P Q not Q not P ข้างล่างก็ P Q นะครับ not Q not P เป๊ะๆเลยก็นะครับเรียบร้อยไม่ต้องดูข้ออื่นนะก็ตอบข้อ D ได้เลยอ่ะไหนๆก็นะครับทำแล้วก็ทำข้อ E ให้เสร็จ นี่เลยแม้บอกแล้วเรื่องนี้มันเรื่องนี้มันง่ายนะครับ เราเขียนสัญลักษณ์ได้เราทำได้เลยนะง่ายกว่าเรื่องอื่นๆเลยนะครับ Smoking is bad for your health and can cause heart and lung problem นะครับเพราะนั้นอันแรกก็คือ smoking นะครับอาจจะมีคำว่า smoking is bad ก็ได้อะนะครับอาจารย์เขียนว่า smoking ก่อน เพราะว่าข้างล่างมันไม่มีเกี่ยวกับผมบอกว่าเกี่ยวกับ health เท่าไหร่เนาะสมมติว่าเอาคำว่า smoking ก่อน หรือเกิดใครจะพลาดลากยาวไปคำว่า smoking is bad for your health ก็ได้นะครับ and นะครับ and ก็เป็นคำเชื่อมนี่นะครับ and can cause heart and lung problem ก็เป็นอีกอันหนึ่งก็คือ smoking is bad อันแรก อันที่สองคือ smoking can cause lung and heart problem นะครับ so ข้างล่างก็คือ you smoke อ่าเนี่ยนะครับ smoke so นะมีคำว่า so เข้ามาคั่น you will have heart and lung problem อ่าเพราะนั้นเห็นไหมมันเหมือนกันนะ smoke กับ smoke heart and lung heart and lung นะครับ แล้วพอเราใส่ symbol ใช่ไหม smoking ก็การสูบบุหรี่ก็เป็น P can cause heart and lung problem คือทำให้เกิดโรคนะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับหัวใจแล้วก็ปอดก็เป็น Q ข้างล่าง you smoke ก็เหมือนกับข้างบนใช่ไหม smoke ข้างบน smoke ข้างล่าง you smoke so นะครับ you will have heart and lung ก็เป็น Q เหมือนกันเลยเขียวๆตัวนี้ความหมายเหมือนกันก็คือมีปัญหาทางด้านหัวใจกับปอด เพราะฉะนั้น pattern ใช่ไหมครับ reasoning มันก็เลยไม่เหมือนกับตัวอ่าสิ่งที่โจทย์ให้มา มันก็จะผิดไม่ใช่นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คืออตัวอย่างเนาะของโจทย์ประเภท parallel reasoning เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ อาจารย์ก็จะพาทำ sample A B ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับบทนี้ก็จะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ยาก เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ